ที่ 29 เมษายน 2560 ครับ ผมพามาดูเล้าไก่ของผมนะครับ เล้าไก่ของผมนี่หลังคาทำจากสังกะสีครับ แต่ก็ไม่ร้อนครับ เพราะว่าปลูกอยู่กลางร่องไผ่กิมซุงครับ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่คือรางอาหารไก่ของผมนะครับทำจากท่อ PVC 4 นิ้ว ก็จะมี ข้าวสุกนะครับผมมีข้าวเปลือก มีหัวอาหาร มีแกลบนะครับ ก็ให้ผสมผสมกันไปครับ อันนี้ก็จะเป็นถัง หัวอาหารแล้วก็ถังข้าวเปลือกนะครับ ไก่สาวพวกนี้มีอยู่ทั้งหมด 15 ตัวนะครับผม เคยออกไข่สูงสุด 13 ใบครับผม มีไข่กินทุกวันครับ เริ่มแรกก็ออกมาวันละใบครับวันละใบ นะครับ เข้ามาดูนะครับข้างใน ที่เป็นไก่พันธุ์ไฮบริดครับผม นะครับ พื้นเล้าไก่นี่ทำจาก ไม้ไผ่ครับซี่ไม้ไผ่มันจะดีกว่าทำจาก พื้นปูนแล้วก็เทถ้วยแกลบหรือว่าเทด้วยขี้เลื่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะแห้งสะอาดครับผมไม่เป็น หมักหมมเชื้อโรคทำให้ไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่นะครับให้ไก่ไม่ค่อยเป็นโรค หลอดไฟผมใช้หลอดไฟสีเหลืองนะครับเอาไว้สำหรับไล่ยุงตอนกลางคืนนี่ก็เป็นคอนไก่นอนนะครับผม หลอดไฟสีเหลืองถามว่าดีไหมแต่ก่อนเนี่ยนะครับไก่ของผมเนี่ย จะเป็นโรคตาบวมนะครับผม ตาบวมตาอักเสบนะครับเพราะผมต้องไปซื้อยามาหยอดหลอดละ50 บาทนะครับ หมดไปหลายหลอดครับแต่ละเดือนแต่ละเดือนหมดไปหลายหลอด ตั้งแต่ผมใช้หลอดไฟสีเหลืองมาก็ดีขึ้นแล้วครับผมไก่แม่สาวของผมเนี่ยยังไม่มีตัวไหนตาบวมสักตัวเลยครับ คงจะใช้ได้ผลครับผมจะปล่อยไก่ออกมานะครับก็ตอนช่วงบ่ายครับช่วงเช้าให้เขาไข่ก่อนนะครับ ช่วงเช้าให้เขาไข่ก่อน ไข่ให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นมันก็จะออกมาไข่เพ่นพ่านตาม รอบข้างนอกนะครับออกมาวิ่งเล่นกินแถวๆก็ด้านนอกนี้ก็ไข่ด้านนอกเลี่ยไปเลี่ยราดไปก็ทำให้เราเก็บไข่ลำบากครับผม ของผมจะไม่มีการปีนขึ้นไปในเล้าไก่นะครับเพราะว่าเราจะใช้วิธีการให้ เป็นที่อยู่ของไก่อย่างเดียวนะครับเราไม่ต้องขึ้นไปครับผมถ้าเราจะจับไก่จริงๆเราก็จะมีสวิงจับนะครับ สะดวกเราสบายเราหน่อยครับผม ซี่ไม้ไผ่ของผมก็ประมาณ4 เซนครับผม แต่ถ้าเป็นตัวผู้นี่ก็จะ ต้อง5 เซนครับ อันนี้เป็นคอกไก่น้อยนะครับผม คอกไก่น้อยผมจะปล่อยไก่น้อยออกมาข้างนอกก่อนนะครับช่วงเช้าเนี่ยปล่อยไก่น้อยออกมาเลย อันนี้จะเป็น คอกผสมพันธุ์ครับผม มีตัวผู้เป็นไก่ตะเภาครับ1 ตัว ตัวเมียนี่3 ตัวครับผม ตัวผู้นี่ใหญ่มากครับ3 กิโลกว่า อันนี้ตัวเมียก็กำลัง ไข่อยู่ครับ ได้ไข่ไปก็จะเอาไปฟักครับ ลูกไก่นี่อายุเดือนกว่าๆครับตัวใหญ่มากเลยครับ แข็งแรงสมบูรณ์ครับวิ่งเล่นสนุกสนานเลยครับ นี่เป็นคอกไก่เล็กนะครับให้ไก่เล็กออกมาก่อนหากินตอนเช้า ไก่สาวนี่รอก่อนนะตอนบ่ายๆนะจะปล่อยออกมานะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ